ชาดา สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับส้มเปรี้ยวคนดีคนเก่ง ทุกคนคะ ตอนนี้ส้มเปรี้ยวอยู่ที่เบอร์เกอร์คิงค่ะ และวันนี้นะคะ จะพามากินของอร่อยอีกแล้ว กับเมนู The Original Angus เอ็กซ์ ที ดูสิ ดูสิว้าวทุกคนอันเบลเลอร์บาล่ามาก อันนี้เป็นเขาเรียกว่าแองกัสนะคะ เป็นเนื้อแองกัสที่นำเข้าจากออสเตรเลียแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือจะบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ไม่จกตาคืออร่อยแน่นอนเลยอะคือแบบหอม หอมอ่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ไม่ได้มากินแค่เบอร์เกอร์นะ แล้วก็สั่งนี่มาด้วย เฟรนช์ฟรายแบบร้อนๆเลยอ่ะ ชิมหน่อยได้ไหมอืม อืม กินด้วยกันไหมคะ หนูเริ่มเลยนะ หนูอยากให้ทุกคนได้รู้ละ มาเริ่มกันที่เมนูนี้เลยค่ะ นี่นะคะก็คือ Angus เอ็กซ์ ที Steakhouse ทำไมถึงเป็น Steakhouse ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นซอส Steakhouse ที่เรียกได้ว่าเข้มข้นมากๆโว้ ดูความชีสสิ เนื้อแองกัสแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนำเข้าจากออสเตรเลีย แล้วก็เนี่ย on top ด้วยชีสแบบว่าแบบเยิ้มๆแบบเนี้ยแล้วก็เห็นไหมมีมะเขือเทศ มีผักนะคะอุ้ยน่ากินอ่ะอืม โอ้ น่ากินมาก สีหน้าหนูออกใช่ไหม <laughs> มันน่าอร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวหนูจะเป็นตัวแทนนะคะ ในการทำให้ทุกคนหิวตามเอง พร้อมหรือยัง ถ้าว่ากันแล้วหนูกัดเลยนะ งับอย่างนี้เลยนะ งับอย่างนี้เลยนะ <laughs> หนึ่งสองสาม อืม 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 อร่อยมาก หอมเนื้อนะคะ แล้วก็อ่ะ ดูนิดนึงว่าเขามีเบคอนกรอบมาด้วย คือทานรวมกันแล้วรสชาติมันกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะ มีชีสเพิ่มความมันเข้าไปอีก ต้องมาลองต้องมาลอง ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นใหญ่มากๆ ของคุณภาพมากๆ ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท ถามจริง คือคุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะว่าเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเนื้อแองกัส ทุกคนดูสิ ดูความฉ่ำนะคะ โอ้โห ยั่วขนาดนี้เราต้องมาแล้วไหมที่เบอร์เกอร์คิงสาขา UD TOWN นะคะ ขออนุญาตวางก่อนเพราะว่าอยากจะโชว์เมนูต่อไปละ นี่ ได้กลิ่นของแบบ black truffle black truffle ทุกคน และเมนูนี้นะคะก็คือ Angus เอ็กซ์ ที Black Truffle ว้าวว้าว ว้าว โอ้ทุกคนหอมมาก ได้กลิ่นไหมคะ <laughs> อร่อยอ่ะ คือได้กลิ่นก็อร่อยแล้วอ่ะ ตอนนี้นะคะเป็น Angus เอ็กซ์ ที Black Truffle นะคะ คือเห็ด Black Truffle เนี่ยเรานำเข้าจากอิตาลีเลย จริง ไม่จกตานะคะ คือแบบหอมอ่ะ แล้วเนื้อแองกัสอ่ะ พร้อมแล้วอ่ะ หนูไปเลยนะ อืม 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 อร่อย มาก อืมอร่อย อร่อย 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 ดูสิ ความแบบว่าซอสเห็ด black truffle นะคะ คือเขาเคี่ยวมาจนหอม มัน มันเข้ากันดีมากๆกับเนื้อที่ทานแบบคู่กันอ่ะ หนูหยุดไม่ได้แล้วอ่ะ หนูไปต่อนะ ทุกคนหิวไหมคะ อืม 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 อร่อย ใครอยากมาสัมผัสความอร่อยแบบนี้นะคะ มากันได้เลยที่เบอร์เกอร์คิงสาขา UD TOWN ค่ะ อยู่ที่ซอยสามนะคะ เข้ามาที่ซอยสามนะคะ จอดรถแล้วก็เดินเข้ามาในร้านได้เลย บรรยากาศดีมากนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ แล้วจะบอกว่าเบอร์เกอร์คิงที่ UD TOWN นะคะ เป็นสาขาเดียวในจังหวัด udonthani เลิศต้องมาแล้วไหมต้องมาแล้วไหมคะ แต่ว่าตอนนี้หนูหนูไม่ไหวแล้ว หนูขอกินต่อนะคะ